สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับก็มาพบกันในฮานอยปกตินะครับประจำวันศุกร์ที่10นะครับเป็นแนวทางนะครับ ก็ส่งท้ายกันครับเจอกันอีกทีก็ วันอาทิตย์ครับวันเสาร์หยุดทุกวันเสาร์นะครับสำหรับฮานอยปกติตอนนี้6รอบหลังสุด10แต้มไป4รอบครับ และ10แต้มไม่มา0นาทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่มา0นาทีนะครับ10แต้มก็ มาแต่อะไรก็ไม่รู้10แต้มไม่มา0นะ เมื่อวาน 1551ซ้ำอีก สัญญาณเบิ้ลตองเป็นไปได้นะครับอาจจะตองตามฮานอยพิเศษก็ได้นะ สำหรับฮานอยปกติครับ วันนี้ผมยังตามศูนย์อยู่ครับ <laughs> จะบอกว่ามีใจตามมาไม่ได้ครับเดี๋ยวต้อง มีใจตามมาแทงลม เพราะว่าฮานอยปกติอาทิตย์นี้เป็นไงผมดูแป๊บนึงนะครับ เพิ่งเจาะไปรอบเดียวอะตั้งแต่เปิดมาแต่เด่นมา2รอบ5รอบ5รอบ5รอบเด่นมา2รอบเจาะไป1รอบเองไม่สวยครับ10ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ20 50ครับ70 27แล้วก็37เผื่อจะ10แต้มต่อนะครับ100มา7ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ 18:30 น.มาลุ้นกันครับก็ฝากไว้ในใจเธอครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับแล้วก็ทุกท่านที่สนับสนุนด้วยการดูโฆษณาครับก็เฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP PP ครับ